สวัสดีครับคุณผู้ชมและพี่เด้งครับผมนนท์ชานนท์ ริกุลสุรการคนนี้คนเดิมมารายงานตัวแล้วครับผมวันนี้ครับผมจะขอพาทุกคนนะครับมาเที่ยวที่เมืองคอนครับชมความสวยงามของเมืองชายหาดริมฝั่งอ่าวไทยนั่นเองครับผมที่นี่ชุมชนบ้านบางคูอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับผมแล้วก็อีกหนึ่งจุดเช็คอินนะครับที่จะต้องมาให้ได้ก็คือที่นี่เลยครับถนนเลียบชายทะเลขนอมสิชลไปครับไปถ่ายรูปกันฮะ
ที่สุดปลายท้องฟ้า จะกี่ขุนเขา ทะเลแผ่นน้ำรอให้เราได้ก้าวไป จะมีแต่รอยยิ้ม วันที่สวยงามเป็นสุขใจ โลกใบนี้รอให้เราไปพบเจอ
Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคาราวานสำราญใจเที่ยวไปในชุมชน วันนี้ผมและน้องชานนท์ขอพาทุกคนล่องใต้ ไปสัมผัสมนต์เสน่ห์ทะเลอ่าวไทย ที่ชุมชนบ้านบางคูตำบลควนทองอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ชุมชนบ้านบางคูเป็นชุมชนที่อยู่ติดกับคลองบางคู ในอดีตเป็นเส้นทางสัญจรหลักของอำเภอขนอม ยาวนานกว่า 100 ปี และยังถือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ของชุมชน เพราะเป็นแหล่งน้ำกินน้ำใช้หลักของชาวบ้าน ชาวชุมชนส่วนใหญ่ทำสวนเป็นหลัก และทำการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เป็นอาชีพเสริม เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม และวิถีชีวิตดั้งเดิมของบรรพบุรุษเอาไว้อย่างยั่งยืนครับ และตอนนี้น้องชานนท์ก็พร้อมแล้วนะครับที่จะพาเราไปสัมผัสวิถีชีวิต และความงดงามของจังหวัดนครศรีธรรมราชในช่วงสำราญใจไปทั่วทิศ
สวัสดีครับคุณผู้ชมและพี่เด้งครับผมนนท์ชานน ริกุลสุรการคนนี้คนเดิมมารายงานตัวแล้วครับผมวันนี้ครับผมจะขอพาทุกคนนะครับมาเที่ยวที่เมืองคอนครับชมความสวยงามของเมืองชายหาดริมฝั่งอ่าวไทยนั่นเองครับผมที่นี่ชุมชนบ้านบางคูอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับผมแล้วก็อีกหนึ่งจุดเช็คอินนะครับที่จะต้องมาให้ได้ก็คือที่นี่เลยครับถนนเลียบชายทะเลขนอมสิชลไปครับไปถ่ายรูปกันฮะ
ชื่อของถนนเลียบชายหาดเส้นนี้ มีชื่อว่าถนนพลายจำเริญครับ เป็นชื่อเต็มของพลายดำช้างคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นถนนเส้นลัดจากเขาพลายดำอำเภอสิชลไปยังอ่าวท้องหยีอำเภอขนอมครับ รวมระยะทาง 8 กิโลเมตร โดยถนนเส้นนี้ถูกจัดให้เป็นถนนเลียบชายทะเลที่สวยงามที่สุดของฝั่งอ่าวไทย มีจุดจอดรถชมวิว 180 องศา ซึ่งรับรองว่าถูกใจสายโซเชียลที่ชอบอวดรูปสวยๆ แน่นอนครับ
เซลฟี่ด้วยกล้องฟิล์มครับทุกคน จะไปลุ้นตอนล้างอีกทีครับ คุณผู้ชมครับจุดเช็คอินจุดแรกผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปที่ชุมชนบ้านบางคูครับผมอยากจะพาไปอีกหนึ่งที่รับรองว่าว้าวไม่แพ้กันแน่นอนตามมาเลยครับ Let's go คุณผู้ชมครับจากถนนเลียบชายทะเลครับประมาณสัก 17 กิโลเมตรหรือว่าขับรถเนี่ยก็ประมาณสัก 20 นาทีฮะก่อนที่เราจะไปถึงชุมชนบ้านบางคูเนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบมากๆครับก็คืออุโมงค์ต้นยางนั่นเองครับยาวสุดสายตาสวยงามมากๆไปถ่ายรูปกันครับ ตลาด ที่นี่แน่เลยครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปหาตัวแทนชุมชนครับ สวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
เตรียมพร้อมกันอยู่เลย
อ๋อสวัสดีค่ะน้องชานนท์
ใช่แน่เลย ป้าวรรณาครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องนนท์ที่นัดไว้ครับป้าคุณผู้ชมครับนี่คือป้าวรรณาครับจะเป็นคนที่พาเราเที่ยวในวันนี้
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปหาหอยกัน
ครับผมหอยประเภทไหนครับ
เขาเรียกว่าหอยกันหอยตลับอ่ะ
อ๋อหอยกันนี่ผมเคยหามาแล้ว
หอยสงขลา รสชาติดีมากแล้วก็ตัวใหญ่
ครับผมได้ครับป้าตอนนี้ผมต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
อ๋อเตรียมตัวแต่อันดับแรกต้องใส่ชูชีพก่อน
โอเคครับ ครับ ลุยครับ
ไปด้วยกันลุยเอาลงเรือ
ป้าครับนี่ฮะป้าอย่าลืมฮะ
โอ้ลืมเสื้อชูชีพ
นี่ครับเนี่ยเดี๋ยวผมดูแลป้าเองครับเชิญครับ <laughs> พี่ๆครับเชิญเลยครับ ป้าวนาครับวิถีชีวิตของชาวบางคูตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี่มีความแตกต่างกันไหมครับ
แตกต่างกันเยอะมากค่ะแต่ก่อนคลองบางคูนี่ก็เปรียบเสมือนทางคมนาคมเพราะแต่ก่อนเขาไม่มีถนนชาวสวนชาวไร่ชาวนาก็เอาของลงเรือไปขายในเมือง
ครับผม
แต่เดี๋ยวนี้มีเส้นทางคมนาคมสะดวกการใช้เส้นทางน้ำก็หมดไป
ครับ โอ้ครับแต่จริงๆแล้วก็คือคลองบางคูเนี่ยยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญของคนที่นี่เลย
ใช่คลองบางคูนี่ก็เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตของคนบางคูเพราะเป็นแหล่งอาหารของคนที่นี่หากุ้งหอยปูปลาเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำอย่างดี
ครับ ครับผม มาถึงกิจกรรมของเราบ้างดีกว่าครับป้าวันนะเรากำลังจะไปหาหอยกัน
ปกติหอยกันนี่มันจะอยู่ในป่าชายเลนเลยมันจะฝังตัวอยู่ใต้ดิน
อยู่ในน้ำกร่อย
มันอยู่ในน้ำกร่อยที่เป็นน้ำสะอาดตรงนี้ค่ะ
โอเค ไปครับไปหาหอยกัน
ไปหาหอยกัน
<laughs>
ตรงนี้เลยค่ะ
โอเคครับ
อันนี้เป็นช่วงน้ำขึ้นอ่ะ
ครับจริงๆเราก็เดินอยู่ในป่าโกงกางเลยครับทุกคนจะมีโคลนสลับกับรากไม้เนาะจะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงกลัวจะสะดุดนะครับ
ใช่ ใช้ความระมัดระวังหน่อย
ป้าวนาครับคนที่บางคูนี่เขามีเทคนิคการจับหอยกันยังไงฮะ
อ๋อเขามีอาวุธอย่างหนึ่งคือมีดกรีดยางที่เขาไม่ใช้แล้วอ่ะฝานหาเลยพอเสียงดังแก๊กๆนี่ก็แสดงว่าตรงนั้นมีหอย
โอเคโอ้แม่ครับสวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
หาได้เยอะไหมครับตัวอย่างหอยกันเป็นอย่างนี้ครับทุกคนอันนี้ถือว่าตัวเล็กตัวใหญ่ครับ
ตัวขนาดกลาง
ผมอยากลองบ้างอะ
เอาลองเลยลองเลย กรีดไปกรีดไป
ป๊อกป๊อกนี่อะไรครับ
ป๊อกป๊อกแล้วก็ใช่เลย
โอ้โหนี่ นี่ไงเรียบร้อยฮะหอยกิ่งไม้
โอ้ เอาอื่นเอา
เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าเห็นไหม
นี่ป่ะ
อย่าเคาะแรงๆเดี๋ยวมันตายเลย
โอ้ครับโทษทีครับโทษครับหอยโทษครับ เคาะเบาๆให้รู้ว่าใช่
ข้อเพื่อนเกือบตาย
อ๋อถ้าใช่ก็คือหยิบออกมาได้เลยฮะ
หยิบออกมาได้เลย
โอ้โหใช่ปะเนี่ย
นี่แหละเขาเรียกว่าหอยกัน นี่แหละคือหอยกัน
นี่ครับ
สุดยอดเลย
ป้าครับอันนี้ถือว่าตัวเล็กตัวใหญ่ครับ
จัดว่าตัวใหญ่แล้วเนี่ยขนาด8 ถึง 10 ตัวต่อ1 กิโล
10 ตัวโลว่างั้น
ใช่เอาเก็บ
ผมว่ามันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับทุกคนคือมันเยอะด้วยแหละฮะผมว่า
เยอะ
เอาอีกแล้ว
โอ้เก่งเก่งจัง
โอ้เจอแล้ว
โอ้ตัวใหญ่
นี่ครับหอยกันนะครับแบบสดๆเลยตรงนี้สังเกตด้วยนะครับว่าคือข้างในเนี่ยถึงแม้ว่าจะอยู่ในปากกงกลางครับแต่ว่าตัวข้างในของหอยเนี่ยเขาสะอาดมากจริง
เขาสะอาดมากจะไม่มีขี้โคลนอยู่ในนั้นเลย
นี่ขี้โคลนที่เห็นนี่คือจากมือผมนะฮะ ไปหาต่อ เฮ้ยเอาแล้ว โอเค ประมาณนี้น่าจะพอนะครับเกือบ2 โลได้นะครับเนี่ย
อันนี้เกือบ2 โลแล้วเนี่ย
คุณผู้ชมครับภารกิจเก็บหอยกันของเราเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำอาหารกันนะครับพูดไปแล้วน้ำลายไหลไปทำอาหารกันครับป้า
ไปเดี๋ยวไปทำอาหารกัน
โอ้โห น้องชานนท์หอยกันตัวใหญ่มากๆเลยครับ เนื้อเยอะแบบนี้คงต้องอร่อยแน่ๆ พี่แท่งน้ำลายสอเลยล่ะครับ แต่ตอนนี้พักสักครู่เดียวช่วงหน้าเรากลับมาตะลุยชุมชนกันต่อครับ
โมบายแบงกิ้งจากธนาคารกรุงเทพ
กลับเข้าสู่รายการคาราวานสำราญใจเที่ยวไปในชุมชนช่วงที่ 2 ครับ เรายังอยู่ที่ชุมชนบ้านบางคูจังหวัดนครศรีธรรมราช และตอนนี้น้องชานนท์ก็พร้อมแล้วที่จะพาเราไปเข้าครัว ชิมเมนูเด็ดของชุมชนนี้กัน ไปกันเลยครับ
กลับมาลุยกันต่อนะครับที่ชุมชนบ้านบางคูครับผมเมื่อช่วงที่แล้วเราได้หอยกันมาแล้วเรียบร้อยนะครับเมนูวันนี้เราทำอะไรกินบ้างครับป้า
เอาไปลวกจิ้มค่ะ
น้ำลายไหลแล้วครับทุกคน
อันนี้ลวกจิ้มใส่น้ำนิดเดียวเพราะว่าน้ำหอยนี่มันจะออกมาเยอะพอน้ำเดือดปุ๊บเราก็ใส่หอยได้เลย
ครับผม ใส่หอยกันครับ
ใส่หอยกัน
ปกติหอยกันนี่เขาขายราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ที่นี่ขายโลละ15 ถึง 20 บาทแค่นั้น
เฮ้ยไม่แพง
ไม่แพง
นี่ฮะ
ได้แล้วนั่น
ต้องอ้าๆนิดนึงนะครับแสดงว่ากำลังดีน่ากินมากนะฮะ
นิดหน่อย
จิ้มซีฟู้ดได้เลยอะฮะ
ใช่ค่ะ น่ากินมาก
ดูเนื้อหอยสดและใสมาก
กินได้เลยค่ะ
เสร็จเรียบร้อยไหมครับป้าวนา
เรียบร้อยค่ะเรียบร้อย
โอเคเมนูต่อไปอะฮะ
แกงส้มหอยกัน
แกงส้มหอยกัน อันนี้คืออะไรครับ
เฟื้อค่ะ หรือว่าธูปฤาษี
เฟื้อ
เฟื้อค่ะ
ธูปฤาษีอ๋อ
ใช่สรรพคุณดีต่อสุขภาพมากเลยผู้หญิงเนี่ยใช้สำหรับบำรุงน้ำนม
ครับ เราใส่อะไรบ้างครับเนี่ยมีน้ำมะขามเครื่องแกง
กะปิค่ะแล้วก็เครื่องแกงส้มค่ะแล้วปรุงรสด้วยน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ
ครับ นี่นะครับแล้วก็ทีเด็ดของเราเลยก็คือหอย
หอยการนั่นเอง
อยากกินแล้วครับ โอ้โหนี่แหละครับ
ได้แล้วจ้า
โอ้ขอบคุณมากครับแกงส้มโอ้ขออนุญาตครับแค่ได้กลิ่นนี่ก็สุดๆแล้วนะครับป้าวนาเมนูของเรามีอะไรบ้างครับเนี่ยวันนี้
น่าอร่อยน่าอร่อย มีแกงส้มหอยกันกับเพื่อหรือธูปฤาษีแล้วก็มีแกงเลียงแกงเลียงก็หอยกันอีกแล้วก็มียำหอยกันกับมะม่วง
ครับ ครับ ครับ
หนูก็หยิบมะม่วงใส่มาครึ่งเดียวพอ
ครับ หูยอันนี้คือเครื่องยำ
อันนี้เครื่องยำนี้ก็ประกอบด้วยกะปิพริกขี้หนูแต่ต้องเป็นพริกขี้หนูสวนนะ จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดแบบนี้แล้วก็มีกระเทียมหน่อยหนึ่งตำเข้าด้วยกันแล้วก็ไปคลุกกับหอย
ใส่เลยนะครับ
ปรุงรสด้วยไอ้ผักชีฝรั่งหน่อยหนึ่ง
ครับผักชีฝรั่งครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะชิม
นี่ยำหอยกันบ้านบางคูเดี๋ยวลองมาชิมนะครับ โอ้ย จี๊ดจ๊าดสะใจ
เผ็ด
เผ็ดมาก
คือยำหอยต้องรสชาติจัดจ้านคือให้เปรี้ยวนำ
หนึ่งเลยครับคือหอยสดมากสองคือเข้มข้นเผ็ดเปรี้ยวอร่อยมากครับทุกคนมาต่อไปครับแกงส้มดีกว่าครับแกงส้มเฟือครับ เฟือเนี่ยครับมันจะมีรสฝาดๆหน่อยนะครับ
ฝาดฝาดหวานหวาน
มันตัดกับความเข้มข้นของแกงส้มได้ดีมากๆครับแล้วหอยกันครับเด้งดึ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 งอยู่ในปากครับอร่อยมากและจบที่เมนูสุดท้ายดีกว่านะครับหอยกันลวกจิ้มนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ด หอยใหญ่เท่าช้อนนะครับทุกคน หอยเด้งอยู่ในปากกัดเข้าไปมีน้ำหวานๆเยิ้มออกมาตัดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดครับทุกคนภาวนาครับขอบคุณมากเลยครับอุตส่าห์พาผมไปเก็บหอยทำอาหารให้ผมกินอีกต่างหาก
ยินดีต้อนรับค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ ขออนุญาตกินก่อนหอยกันที่เด็ดจริงครับไปลุยครับ
ข้าวกันกินข้าวกัน
ครับ เวลี่กูดครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับไปเที่ยวต่อกันนะครับ
ในอำเภอขนอมมีจุดท่องเที่ยวที่ห้ามพลาดหลายแห่งเลยครับ เรียกได้ว่ามาอำเภอเดียว มีครบจบทุกรูปแบบจริงๆ ซึ่งพอได้อิ่มท้องกับอาหารอร่อยๆของชุมชน ผมเลยอยากนั่งพักผ่อนคลายสบายๆ ซึ่งชาวบ้านเนี่ยแนะนำให้มาที่สวนตาสันครับ ซึ่งเป็นสปาปลาต่อเท้า ท่ามกลางบรรยากาศต้นไม้ร่มรื่น แบบนี้แหละครับ
คุณผู้ชมครับจากบ้านบางคูนะครับมาที่สวนตาสันครับประมาณสัก 16 กิโลเมตร 20 นาทีนะครับคือเวลาเดินทางฮะค่าเข้าที่นี่ 20 บาทเท่านั้นเองครับกว้างขวางมากนะครับทุกคนก็คือเข้ามาเนี่ยเป็นสวนเลย มีสัดส่วนชัดเจนครับมีกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ไฮไลท์นะครับสปาเท้าด้วยปลาตอดครับอุ้ยผมก็คิดว่าเป็นปลาตัวเล็กๆครับแต่ปลาที่นี่ตัวใหญ่มากครับผม very good ครับ โอเคครับคุณครับ คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะครับห่างจากสวนตาสันเนี่ยเพียงแค่ 600 เมตรเท่านั้นเองครับก็คือที่นี่ครับแกรนด์แคนยอนขนอมตามมาครับ คุณผู้ชมและพี่แท่งครับต้องบอกว่าทริปนี้เนี่ยเป็นทริปที่สนุกมากๆเลยครับผมได้กินอาหารถิ่นรสเด็ดได้ไปเที่ยวสถานที่ unseen หลายๆที่เลยอำเภอขนอมเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่มีความน่าสนใจซุกซ่อนอยู่เพียบเลยทีเดียวเที่ยววันเดียวไม่หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับผมจะพาทุกคนยังคงเที่ยวอยู่ที่อำเภอขนอมนะครับแต่ว่าวันนี้หมดเวลาของผมแล้วเจอกันใหม่วีคหน้าครับบ๊ายบาย
ที่สุดปลายท้องฟ้า จะกี่ขุนเขา ทะเลแผ่นน้ำรอให้เราได้ก้าวไป จะมีแต่รอยยิ้ม วันที่สวยงามเป็นสุขใจ
โอ้โห ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทริปนะฮะที่เต็มอิ่มและวาไรตี้จริง ๆ ครับ อย่าลืมติดตามความสนุกแบบนี้ได้อีกสัปดาห์หน้านะครับ ได้ที่เที่ยวแล้วฮะ คุณเอิร์ธก็ไม่ลืมหาร้านอร่อยในอำเภอขนอมมาฝากเช่นเคยครับ ในช่วงสาขาพาชิม
ลงไปเที่ยวชุมชนนะครับผมงมหอยเสียพลังงานไปเยอะถึงแม้ว่าจะได้ชิมหอยบ้าง ก็ไม่ได้เป็นมื้อเต็มๆ ถ้ามื้อจัดเต็มๆ ต้องช่วงนี้สาขาพาชิมนั่นเองนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้านชายใหญ่ซีฟู้ดก็แน่นอน ก็ต้องคุยกับเจ้าของร้านนั่นคือพี่ชายใหญ่และคนแนะนำครับพี่โดดจรัญญาผู้จัดการธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสาขาสีชน นครศรีธรรมราชนั่นเอง สวัสดีครับพี่ชายใหญ่คร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีครับ
พี่โดดมาถึงบอกว่าจะต้องมาที่นี่เลยบรรยากาศดีแน่นอนริมน้ำและก็จะได้กินอาหารทะเลสดๆด้วย
ใช่ค่ะ นอกจากอาหารทะเลสดๆแล้วมันจะมีอาหารพื้นบ้าน อาหารจีน รับรองว่าถ้ามาร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
เพราะฉะนั้นข้างหน้านี้ก็หลากหลายมาก เราควรจะต้องเริ่มจากอะไรดีครับพี่ชายใหญ่
ยำสมุนไพรกระทงเผือกครับประกอบด้วยปลากระพงทอดกุ้งชุบแป้งทอดแล้วก็มีแอปเปิลเขียวครับแล้วก็มีเผือกเคลือบน้ำตาลโรยเข้ามาครับ
อันนี้เป็นเมนูเรียกน้ำย่อยพี่เลยรสไม่จัดมากค่ะ
ดีงาม อันนี้เรียกน้ำย่อย และถัดไป
พี่อยากแนะนำคุณเอิร์ธถ้ามาที่นี่นะ ถ้าไม่ได้ทานเต่าเต้ยหม้อไฟ ถือว่าพลาดอย่างแน่นอนค่ะใช่ค่ะ
ถือว่ามาไม่ถึง
เพราะว่าน้ำซุปเนี่ยหวานกลมกล่อม และปลาเนี่ยสดนุ่มเด้งต้องลองทานดูค่ะ
งั้นผมลองแต่น้ำซุปก่อนเฉยๆได้ไหม แค่น้ำซุปเฉยๆมันก็แบบกินแล้วสดชื่นแล้วดูมันแตกต่างจากน้ำซุปทั่วไปเนาะ
ใช่ครับ เพราะว่าเราทำสไตล์น้ำซุปหูฉลาม เราใส่เหล้าจีนไปด้วยนะครับ มีปลาหมึกแห้งนะครับ ใช้ปลาหมึกแห้งที่มาจากสิชล
ค่ะอือฮึ
มันเหมือนแบบน้ำซุปหูฉลามจริงๆความเด็ดของเต่าเต้ยหม้อไฟไม่ได้อยู่แค่น้ำซุปเห็นไหมว่าปลาก็คัดมาก
ใช่ใช่
ปลาที่เราใช้อย่างน้อยต้อง8ขีดขึ้นไปนะครับ
และแน่นอนต้องสด
ต้องสดด้วยครับ น้ำจิ้มเรามี3แบบด้วยกันนะครับ
ครับ
มีประเภทซีฟู้ดสุกี้ครับ
ครับผม
และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นเต้าเจี้ยว
นอกจากปลาสดเนอะเวลากินคู่กับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเด็ดมากเพราะว่าในตัวน้ำจิ้มเขากลมกล่อมมากอ่ะ
ถูกต้องค่ะ
ครับผมนะครับและปิดท้าย
ปูม้าผัดมะนาวเป็นสูตรภูเก็ตครับ
บอกไม่ถูกเนอะ
เออใช่
มันไม่เคยกินที่ไหนจริงๆอ่ะ
จริงจริง
มันจะเปรี้ยวนิดนิด
แล้วก็มีความหวาน
ใช่แล้วมันก็มีความมัน
อ่า
อันนี้เจ๋ง อันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งครับเมนูยังมีหลากหลายมากที่สำคัญมีสิทธิพิเศษไว้รอต้อนรับด้วยครับ
เสาร์อาทิตย์นี้ลูกค้าที่มาจากรายการคาราวานสำราญใจกดไลค์กดแชร์เพจรายการเพจร้านและเช็คอินร้านชายใหญ่ซีฟู้ดแถมฟรียำเม็ดมะม่วงหิมพานต์1จานครับส่วนลูกค้าชำระด้วย QR Code ของธนาคารกรุงเทพลดค่าอาหารและที่พักของโรงแรมชายใหญ่ริเวอร์ฟรอนต์ 10% ถึงสิ้นปี 2565 เลยครับ
All New Isuzu D-Max
กลับเข้าสู่รายการคาราวานสำราญใจเที่ยวไปในชุมชนช่วงที่ 3 ครับ ช่วงชุมชนสำราญใจนะฮะวันนี้เพื่อนร่วมเดินทางของผมอาจารย์จีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมจิรวัฒน์บุญสมบัติ อาจารย์จี นักออกแบบและนักพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้กับชุมชนครับ
ครับผมนะฮะอาจารย์วันนี้เราจะล่องใต้กันนะครับ ไปที่นครศรีธรรมราชอำเภอขนอมที่ชุมชนบ้านบางคู
ดีเลยครับ ครับผม
อำเภอขนอมเนี่ยของดีเพียบเลยนะฮะมีถนนเรียบชายทะเลเป็นเส้นทางใหม่สวยงามเพิ่งเปิดตัวได้ไม่นาน
เยี่ยมเลยครับ
และนอกจากนั้นนะฮะพอเราเข้าชุมชนบ้านบางคูเราก็ไปเที่ยวนะฮะทำกิจกรรมที่คลองบางคูกันด้วยการล่องเรือไปชมป่าโกงกางอันอุดมสมบูรณ์นะครับ
แค่นึกก็สนุกแล้วครับ
ใช่ครับเอาเดี๋ยวเรามาดูนะฮะของฝากของชุมชนกันบ้างเริ่มจากนี่เลยครับน้ำผึ้งชันนรงค์
ชันโรงตัวเล็ก
แต่เขาเนี่ยสามารถให้ความหวานเราได้
ๆรสชาติก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย
โอ้โหแม่
เข้มข้นมาก
มา
สมชื่อน้ำผึ้งชันโรง
ก็ขายเป็นขวดใหญ่แบบนี้ด้วยแล้วก็ขวดเล็กแบบนี้ด้วยนะครับเป็นของดีของเขาต่อมานะครับนี่คือจมูกข้าวนะครับข้าวสังหยดที่มีชื่อเสียงของเขานะครับลดความดันนะครับสิวฝ้าป้องกันโรคอัลไซเมอร์ด้วย
คือใช้ทานก็ได้ ใช้ทาก็ได้ฮะ
นะฮะผมว่าใช้ได้2แบบ
ใช่ครับ
รวมไปถึงกาแฟจมูกข้าวเป็นของดีของเขานะครับรวมมาถึงข้าวสังหยดบางคูหอมนุ่มก็สามารถอุดหนุนกันได้รวมไปถึงงานฝีมือของเขาแบบนี้
ใช่ครับ ครับ อันนี้เป็นผ้าบาติกที่เป็นเอกลักษณ์ของทางใต้นะเขาจะเขียนลวดลายด้วยเทียนครับ
ครับ ฮะ ครับนั่นก็คือของที่เขาเอามาฝากพวกเรานะครับอาจารย์จีครับได้มีโอกาสคุยกับชุมชนแล้วเนาะ
ครับ ได้คุยเรียบร้อยครับ
ชุมชนเขามีความต้องการในเรื่องไอเดียอะไรบ้าง
ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายของเขาเนี่ยพี่แท่งเขามีความต้องการอยากจะให้มันดูเป็นหนึ่งเดียวกันจำได้ง่ายและประชาสัมพันธ์ได้ง่ายแล้วในใต้ร่มใหญ่นั้นน่ะก็จะมีน้ำผึ้งมีข้าวสังหยดมีผ้าอยู่ภายใต้
ครับ ครับ อ๋อครับ
umbrella ใหญ่อันนั้น
ก็คือทางชุมชนอยากรวมกันเป็นหนึ่งเพื่อให้เกิดการจดจำได้ง่าย
จดจำง่ายแล้วอันนี้เราก็เลยทำการออกแบบโลโก้ที่เป็นเหมือนกระร่มใหญ่ให้กับแบรนด์ต่างๆเมื่อเราพูดถึงขนอมเนี่ยสิ่งที่เป็นไฮไลท์ที่สุดเลยเนี่ยก็คือปลาโลมาสีชมพูผมก็เลยนึกถึงการที่จะสร้างความรู้สึกสัมพันธ์กับปลาโลมาและให้เกิดการดูแลผมเลยเอาปลาโลมาเนี่ยมาสร้างเป็นปลาโลมาว่ายเวียนกันเป็นวัฏจักรความอุดมสมบูรณ์ที่ยั่งยืนของชีวิตนะครับ
นะฮะ อืม ครับ อืมครับ
วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรวังค้อบาติกอันนี้เป็นชื่อที่ทางชุมชนเลือกมาว่าอยากจะให้เป็นชื่อใหญ่ที่ใช้กับทุกๆผลิตภัณฑ์เลย
อืม อืม
นะครับแล้วก็ปลาโลมาที่เด่นเนี่ยคือปลาโลมาสีชมพูเพราะฉะนั้นสีของโลโก้จะเป็นสีชมพูด้วย
ครับ ครับ
แล้วพอมีจุดเด่นเรื่องบาติกเราก็เลย develop ต่อไปเป็นการทำลวดลายของโลโก้เนี่ยจากเทคนิคการทำมัดย้อมหรือว่าการเขียนด้วยผ้าบาติกนั่นเองนะครับก็จะเกิดเป็นเอกลักษณ์จากตรงนี้เนี่ยเราก็จะนำไปคลี่คลายเพื่อให้มันอยู่บนชิ้นงานต่างๆมีของจริง
ครับอาจารย์ ครับ เดี๋ยวเรามีของจริงให้ดูนะครับเริ่มจากอะไรดีฮะอาจารย์
น้ำผึ้ง
นี่
เนี่ยเขามีชื่อของเขาเองว่าน้ำผึ้งสุภาวันแต่ตรงหัวเนี่ยจะเป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรวังค้อบาติกนะครับแล้วก็ต่อด้วยน้ำผึ้งสุภาวันอย่างชัดเจนพร้อมกับเอาลักษณะของผ้าบาติกที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนเนี่ยครับ
อ๋อ ครับ ฮะ
มาสร้างให้เกิดเป็น background ที่เป็น identity หรือเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนเขานะครับ
อ๋อครับแนะนำให้ทำเป็นสติ๊กเกอร์แปะนะฮะราคาไม่สูงนะ
ใช่แปะง่ายๆเลย ใช่ครับแล้วตอนนี้ทุกคนมีมือถือก็เลยเสนอว่าจะเป็น
ครับ
QR code ที่พอสแกนปุ๊บเนี่ยก็จะทราบเรื่องราวของชุมชนข้อมูลของน้ำผึ้งมีจุดเด่นอะไรยังไงบ้างน้ำผึ้งชันโรงดียังไง
รวมไปถึงสามารถติดต่อได้
ใช่แล้วฮะแล้วก็เสนอว่าน่าจะมีทั้งขวดใหญ่ขวดขนาดกลางแล้วก็ขนาดเป็นหลอดบีบ
นะครับ ครับ
มันก็จะเป็นวิธีที่ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ได้ดีนะครับนอกจากน้ำผึ้งชันโรงก็จะมีข้าวสังหยดเนี่ยครับจะเป็นของแบรนด์อิ่มเอมสังหยดแต่ทั้งนี้เราก็จะมีโลโก้วังค้อบาติกคลุมอยู่เป็นหัวใหญ่เช่นเดียวกันนะครับลายบาติกก็จะแตกต่างกันที่สีเพื่อแบ่งชิ้นของผลิตภัณฑ์นะอย่างนี้ก็เป็นโทนน้ำเงินอันนี้ก็เป็นโทนเหลือง
ครับ ครับ ฮะ ฮะ ครับ อืม ครับผม
ครับแล้วก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นการผูกรัดมัดร้อยเนี่ยมันก็จะทำให้ดูเป็นงานที่บรรจงทำนะครับดูแล้วมีความใส่ใจ
คือ handmade หนึ่งความเป็น local ท้องถิ่น
น่ารักแล้วก็มันก็ใช้งานได้ดีสามารถหิ้วได้
นะครับ ครับผม
ครับอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งก็คือผ้าบาติกเป็นงานฝีมือที่เป็นเอกลักษณ์ของขนอมเลยลองมาพัฒนาให้เป็นชิ้นงานที่มันจะตอบการใช้งานวิถีชีวิตสมัยใหม่ผมอยากจะเริ่มที่กระเป๋า
ครับ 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 อันนี้เป็นงานใหม่ที่อาจารย์คิดขึ้นมาให้นะครับ
เนี่ยตัวแท็กเนี่ยครับก็จะต่อเนื่องกับฉลากของผลิตภัณฑ์ต่อด้วยควนทองบาติกซึ่งเป็นชื่อของผลิตภัณฑ์เขาเองใช่อันนี้
ครับ ควรทอง ครับทำแท็กขึ้นมาแล้วก็ห้อยกับสินค้านั้นครับ
เดี๋ยวไปห้อยกับสินค้าอย่างการเขียนผ้าบาติกเนี่ยก็เป็นเรื่องราวของบาติกจากท้องทะเล หรือจะเป็นอุโมงค์ต้นยาง
ครับ แกรนด์แคนยอน
ได้หมดเลยใช่ใช่อยากจะให้เอาจุดเด่นนี่แหละมานำเสนอในชิ้นงานลองเอาเส้นใยที่มีอยู่ในชุมชนนะครับมาถักมาทอเป็นเหมือนร่างแหเอามาประกอบเข้ากับงานผ้าตรงนี้จะสร้างรูปแบบใหม่ของกระเป๋าที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนขึ้นมา
ครับที่ขนอมก็ได้ ฮะ ฮะ ครับ อันนี้แบบสายยาวหน่อยนะอันนี้นะครับแบบถือ
ครับ จะเป็นแบบถือ
ก็มีหลายขนาดลองดูว่าตลาดถูกใจแบบไหน
ครับ ใช่แล้วอย่างใบนี้เป็นกระเป๋าพกพาแล้วก็เป็นแนวคิดเกี่ยวกับการนำวัสดุเหลือใช้ของชุมชนเวลาเขาตัดผ้าเราจะไม่ให้เหลือเศษทิ้งไปเลยเพราะฉะนั้นเราจะเอามากางออกมาเพื่อเป็นกระเป๋า
ฮะ ครับ อันนี้เก๋นะฮะ
ใช้ผ้าที่เป็นเศษเนี่ยมาต่อของเรานี่เป็น
ครับฮะ
circular design คือการนำวัสดุต่างๆมาหมุนเวียนใช้ใหม่ให้มันเกิดประโยชน์ขึ้น
นี่อันนี้นะฮะใส่โทรศัพท์มือถือใส่กระเป๋าสตางค์ใส่อะไรก็ได้แล้ววิธีเก็บเขาก็ดีนะ
ใช่ <laughs> ก็ได้เหมือนกัน พับง่ายๆเลยฮะมันจะมีแนวพับอยู่3ส่วน 1 1 2 แล้วก็
หนึ่ง ครับอ๋อหนึ่งสองสามโอ้อันนี้น่าซื้อนะเห็นแล้วอุดหนุนเลย
คือตอนนี้งานทำมืออย่างเงี้ยการต่อผ้านี่อาจจะดูเหมือนต่อเสร็จแล้วมันดูง่ายนะแต่จริงๆเขาใช้เวลาเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นรายละเอียดที่เราต้องทำให้รู้สึกว่าของเรามีมูลค่า
ครับ ครับ
ขายได้ตั้งแต่สัก350มากกว่านั้นก็ยังเป็นไปได้ขายได้แน่นอน
อ๋อเลยฮะเราขายไอเดียขายความมีเสน่ห์ของเขาจากเศษผ้านะครับขายได้แน่นอนราคานี้โอ้อันนี้น่ารักมากนะครับนะฮะ
ใช่ครับ ขายได้แน่นอน ครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเป็นเสื้อยืดก็อยากจะเสนอว่าลองเอาเทคนิคการมัดย้อมมาผสมเข้ากับการทำบาติกซึ่งอย่างเงี้ยจะเห็นว่าพื้นหลังเนี่ยเราทำเป็นมัดย้อมเหมือนกับเป็นท้องทะเลแล้วก็โลโก้เนี่ยก็เป็นเหมือนลูกบอลที่ปลาโลมาเข้ามาเล่นก็เป็นวิถีที่ดูแลสนุกสนานมีความสดชื่น
อ๋อฮะ ครับ ครับ อ๋อ นี่ฮะเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่อาจารย์ออกแบบมาให้นะครับ
ใช่ครับเรามีอีกชิ้นหนึ่งที่ผมอยากจะย้อนความรู้สึกไปถึงสมัยเราเคยเขียนโปสการ์ดนี่คือโปสการ์ดทำมือจากผ้าบาติก
ครับ ครับ
เวลานักท่องเที่ยวมาที่ชุมชนก็อาจจะมาเขียนส่งกลับมาหาคนที่เขารักเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของชุมชน
ครับ
ผ่านวิถีที่มันคลาสสิก
มันทำยังไงฮะเนี่ย
อันนี้คือผ้าบาติกที่เขาตั้งใจเขียนเป็นลวดลายเย็บเข้ากับกระดาษเขียนเป็นเรื่องราวของชุมชนเนี่ยครับใต้ทะเลหรือว่าเป็นดอกไม้ต้นยางเอาจุดเด่นของชุมชนนั่นแหละครับมาสื่อสารประชาสัมพันธ์ชุมชน
ครับ ครับดอกไม้ นั่นคือไอเดียนะครับที่อาจารย์มาต่อยอดนะครับให้กับทางชุมชน
ใช่ครับ
นี่คือเรื่องราวนะฮะดีๆที่เกิดขึ้นนะครับที่ชุมชนบ้านบางคูอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ทางรายการและธนาคารกรุงเทพนะครับขอแสดงความชื่นชมและเป็นกำลังใจให้กับชาวชุมชนบ้านบางคูอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชขอให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความยอดนิยมและก็ยั่งยืนต่อไปครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับอาจารย์จีฮะที่มาต่อยอดไอเดียดีๆให้กับทางชุมชนครับขอบคุณครับ
ยินดีครับ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะฮะผมและอาจารย์จีลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย วันนี้นะครับน้องชานนท์จะพาพวกเราไปเที่ยวชมความงามของท้องทะเลฝั่งอ่าวไทยที่ชุมชนอ่าวตะเล็ดอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช
อุ้ยน่ารักมาก
แค่เธอและฉัน จับมือเคียงกัน เส้นทางความฝันมันก็คงอยู่ไม่ไกล ฟ้ากว้าง กี่หนทางไกลเท่าไร โลกใบนี้รอให้เราไปพบเจอ